ใช่อุ้ยอันนี้หอมนะ หอมหอม แต่ถ้าให้หนูเลือกอันนี้กับมะลิใช่ไหม นี่เป็นเคล็ดลับนะ คือหนูอ่ะจะซื้อของใน Shopee บ่อยเฮ้ยหรือไม่บอกดีอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาแย่งของหนูไปไม่ใช่ คือแบบจะบอกให้ว่าตอนที่หนูไปเห็นฉากเห็นอะไรเฮ้ยคือสวยมากมันแบบเป็นอีกแนวนึงเลยอ่ะเหมือนแบบแต่งตัวเป็นแบบ
Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch, I'm hoping you fucking rest in peace.
กลิ่นมันเป็นยังไง ได้ได้ได้เดี๋ยวจะรีวิวให้ คืออันเนี้ยมันจะไม่เหมือนแบบของ CGM นะ อย่าเครียด คือมันจะคนละกลิ่นกันนะคะ คือของ CGM มันจะเป็นมะลิใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอีกกลิ่นหนึ่งในความสดใสแต่คือความสด สด สด ลืมลอลิงด้วยว่าสลด นี่หนูจะลองฉีดดู เดี๋ยวลองสดไปอีก มันเป็นกลิ่น ถ้าจะให้ แป๊บนึงนะ รู้แล้วมันเหมือนอะไร มันเหมือนกลิ่นแป้งเด็ก หรือว่ากลิ่นแบบกลิ่นแชมพูเด็กๆอะทุกคน ใช่ใช่ ใช่ มันเหมือนแบบ ใช่อุ้ยอันนี้หอมนะ หอมหอม แต่ถ้าให้หนูเลือกอันนี้กับมะลิใช่ไหม ถ้าในแบบความคิดหนูนะ หนูชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ คือหนูอ่ะอาจจะไม่ค่อยเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบกลิ่นมะลิขนาดนั้น ใช่ เพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเคยแบบนั่งรถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เวลาเอาพวงมาลัยไปใส่หรืออะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกมึนหัว ก็เลยจะไม่ค่อยชอบ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นหอมเบาๆอ่ะทุกคน แบบเหมือนแป้งเด็กแบบเฮ้ย มือเด็กเลยแว่แว่อย่างนี้เลยจริงทุกคน หอมหอมมาก ฉีดอีก แล้วก็แบบพอฉีดเสร็จใช่ไหม เราก็จะได้เจอความสดใสแบบพี่เนยอย่างนี้ด้วย ทุกคนไปซื้อนะ แล้วถ้าใครได้ของฮอจูงอ่ะ ก็ขายในแท็กด้วยพอไปซื้อ <laughs> กดสั่งละ โอเคดีมาก เดี๋ยวหนูจะไปบอกพี่เออาว่าหนูขายได้ กลิ่นมะลิมันดูศักดิ์สิทธิ์จริง ลองชิมได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ห้ามชิม เป็นกลิ่นตัวพี่เนย ไม่พี่เนยไม่ได้กลิ่นตัวแบบนี้ค่ะทุกคน พี่เนยจะอีกแบบหนึ่ง ใช่ กลิ่นคนไม่อาบน้ำ <laughs> ขายเก่งมากเปิด Shopee แล้ว จริงทุกคนนี่นี่นี่อ๋อแล้วก็หนูมีอะไรจะบอกคือเหมือนแบบว่า อันนี้เป็นเคล็ดลับนะ คือหนูอ่ะจะซื้อของใน Shopee บ่อยเฮ้ยหรือไม่บอกดีอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาแย่งของหนูไป ไม่เป็นไรบอกแล้วกัน โอเค <laughs> คือเหมือนแบบว่าใน Shopee อ่ะมันจะมีโค้ดส่งฟรีทุกคนแบบทุกๆเที่ยงคืนทุกคนต้องไปกดแบบกดส่งแบบกดสั่งอะไรเงี้ย มาสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนแล้วอย่าลืมยิ้มให้ตัวเอง โอเคแล้วทุกคนแบบสามารถเข้าไปกดแบบส่งฟรีได้นะทุกคนมันก็จะไม่เสียค่าส่ง แล้วเราก็จะได้นี่ ของพี่เนยคิวๆหรือว่าอาจจะได้ของ member คนอื่นด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งในอันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 ของ BNK48 แล้วก็มี CGM48 รุ่น 1 ด้วยนะคะ ไป pre-order กันได้นะทุกคน นอกจากนี้มันก็ยังจะมีแบบพวกชา แล้วก็มี photo set ที่มันอยู่ในชา ใช่ใช่ คือแบบจะบอกให้ว่าตอนที่หนูไปเห็นฉากเห็นอะไรเฮ้ยคือสวยมากมันแบบเป็นอีกแนวหนึ่งเลยอะเหมือนแบบแต่งตัวเป็นแบบ เกษตรกรหรือว่าเป็นแบบเฮ้ยสาวน้อยอยู่ในแบบไร่ดอกไม้ไร่สวนผักนู่นนี่นั่นเยอะมากแต่แบบของฮอจุงอ่ะ จะบอกให้ว่า unique มากๆเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่ซื้อเนี่ย มันไม่ได้นะ ทุกคนต้องไปซื้อนะคะ ถ้าทุกคนแบบมันยอดขายขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเราก็จะได้ช่วยแบบเกษตรกรของไทยด้วย ใช่ไหมใช่แล้วทุกคนก็ซื้อนะ ขอตังค์หน่อย หนูก็ไม่มีแต่ว่าถ้าใครไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน it's okay เพราะว่าหนูก็เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าลำบากกันหมดเนาะหนูก็ลำบาก <laughs> ฉีดหน้าจะได้นะเฮ้ยไม่ได้ ซื้อชาแถม member ไหมคะ แถมเป็นรูป member ค่ะ <laughs> ถ้า member น่าจะต้องมาเจอกัน ของฮอจุงไลฟ์นี้น่าจะถ่ายกลางไร่กัน <laughs> เกือบพูดแล้ว ไม่ ของหนูอะ unique จริงๆนะจะบอกให้ ซึ่งหนูก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นถ่ายแบบไหน แต่หนูรู้สึกว่าเออ unique อยู่นะ จริงๆ รอดู